ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ตอนที่หนึ่ง จากบ้าน เด็กหนุ่มนามไท่จูนั่งอยู่ริมถนนของหมู่บ้าน ดวงตาเหม่อมองไปยังท้องฟ้า ชื่อจริงของเขาคือ หวังหลิน แซ่หวัง เป็นตระกูลช่างไม้ที่เป็นที่รู้จักในหมู่บ้าน และมีร้านค้าสาขาอยู่มากมาย บิดาของไท่จู เป็นบุตรคนที่สองของภรรยารอง จึงไม่สามารถสืบทอดธุรกิจครอบครัวได้ หลังจากแต่งงาน เขาได้ออกจากเมืองมาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เนื่องจากฝีมือช่างที่ยอดเยี่ยม ครอบครัวของไท่จูจึงได้รับการยอมรับจากคนในหมู่บ้าน ส่งผลให้ครอบครัวไท่จูนั้นมีอาหารการกินสมบูรณ์ ไท่จูเป็นเด็กฉลาด ชอบอ่านและชอบคิด เรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะของหมู่บ้าน ทุกๆครั้งที่พ่อของเขาได้ยินคนในหมู่ในหมู่บ้านชื่นชม ก็ต้องยิ้มด้วยความภูมิใจ มารดาไท่จูก็รักและดูแลเขาเป็นอย่างดี กล่าวได้ว่าตั้งแต่เล็กจนโต ไท่จูได้รับทั้งความรัก ความอบอุ่นจากพ่อแม่ รวมถึงความหวังที่สูงในตัวเขา ในขณะที่เด็กคนอื่นทำนา เขากลับอยู่ที่บ้านเพื่ออ่านหนังสือ ยิ่งเขามีความรู้มากเท่าไหร่ เขายิ่งอยากออกไปสำรวจโลกกว้างนอกหมู่บ้านมากเท่านั้น ไท่จูมองข้ามหนังสือไปที่จุดสิ้นสุดของถนนก่อนจะปิดหนังสือลงและเดินตรงออกไปจากบ้าน บริเวณสวน พ่อของเด็กหนุ่มได้นั่งสูบยาสูบอยู่ ผู้เป็นพ่อสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนเอ่ยถามบุตรชายผู้ซึ่งเพิ่งจะเปิดประตูออกมา อ่านหนังสือไปถึงไหนแล้ว เด็กหนุ่มตอบไปเพียงไม่กี่คำ ผู้เป็นบิดาเคาะป้องยาสูบในมือก่อนจะลุกขึ้น ไท่จู ลูกต้องเรียนรู้ให้หนักนะ เพราะปีหน้าจะมีการสอบรับราชการ ทุกคนรู้ว่าลูกต้องไปได้ไกล อย่าใช้ชีวิตทั้งหมดจมปักอยู่กับหมู่บ้านเล็กๆนี้เลย โถ เจ้าก็ไปกดดันลูกทุกวัน ข้ามั่นใจว่าไท่จู่ต้องสอบติดแน่ ผู้เป็นมารดาเอ่ยก่อนจะเรียกสามีและบุตรชายของตนไปทานอาหารค่ำ ไท่จูนั่งลงพร้อมถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่ายก่อนจะเริ่มรับประทานอาหาร เนื้อที่มารดาตั้งใจปรุงแต่งเป็นอย่างดี พ่อ อาสี่จะมาบ้านเราใช่ไหมครับ ไท่จูถามขึ้น ดูจากเวลาแล้ว เขาน่าจะมาถึงเร็วๆนี้แหละ ผู้เป็นพ่อกล่าวก่อนจะบอกให้ภรรยาตนเตรียมอาหารสำหรับผู้มาใหม่ มารดาของไท่จูกล่าวขึ้นว่า อาสี่เป็นคนที่ดีต่อพวกเรามาก ด้วยความช่วยเหลือของธุรกิจขายไม้ของครอบครัวเราจึงประสบความสำเร็จ เราควรจะหาโอกาสตอบแทนเขาหน่อย เพียงสิ้นคำ เสียงรถม้าก็ดังแว่วจากหน้าประตูพร้อมเสียงม้าที่หยุดลงก่อนจะมีเสียงเรียก พี่สอง เปิดประตูให้ข้าหน่อย ไท่จูรู้สึกตื่นเต้นมาก เขาเดินไปเปิดประตูและพบกับชายวัยกลางคนยืนอยู่ เขายิ้มและหัวเราะพร้อมลูบหัวไท่จูก่อนจะกล่าวว่า ไท่จูไม่ได้เจอกันตั้งหกเดือนโตขึ้นเยอะเลยนะ พ่อของไท่จูกล่าวทักทายพร้อมรอยยิ้ม น้องสี่ ข้าว่าแล้วข้าว่าเจ้าจะมาตอนนี้ เข้ามา ไท่จูเอาอาหารมาให้อาเขากินหน่อย ไท่จูเข้ามาในบ้าน จัดแจงหาที่นั่งให้อา และเช็ดด้วยแขนเสื้อของเขา พร้อมส่งสายตาเป็นประกายไปที่ชายวัยกลางคน ชายคนนั้นจึงพูดติดตลกว่า ไท่จูขยันจังเลยนะ คราวก่อนไม่เห็นขนาดนี้ ผู้เป็นบิดามองไปยังบุตรชายก่อนจะยกยิ้ม มันคงจะเป็นวิธีบ่นของไอ้เด็กคนนี้ว่าทำไมเจ้าไม่มาเร็วกว่านี้ ชายวัยกลางคนเห็นดังนั้นจึงหัวเราะและกล่าวว่า ไท่จู อาไม่ได้ลืมสัญญาหรอกนะ เขากล่าวพร้อมดึงหนังสือสองเล่มออกมา แล้ววางบนโต๊ะ ไท่จูตื่นเต้นมาก เด็กหนุ่มหยิบขึ้นมาอ่านทันที ราวกับมันเป็นของเล่นที่เขาชื่นชอบ ผู้เป็นมารดามองไปยังบุตรชาย อย่างเอ็นดูก่อนหันไปถามชายวัยกลางคนว่า เหล่าซี พี่ของเจ้าเล่าเรื่องเจ้าให้ฟังเยอะแล้ว คราวนี้ทำไมไม่อยู่สักสองสามวันล่ะ ชายวัยกลางคนส่ายหัวพร้อมกล่าวว่า ช่วงนี้ข้ายุ่งกับงานในครอบครัวมาก คงต้องรีบกลับพรุ่งนี้แล้ว แต่หากทุกอย่างเสร็จสิ้น ข้าจะกลับมาเยี่ยมอีก ชายวัยกลางคนส่งสายตารู้สึกผิดไปยังผู้เป็นพี่ชาย เห็นดังนั้นผู้ถูกมองจึงได้แต่เอ่ยว่า น้องสี่อย่าไปสนใจพี่สะใภ้ของเจ้าเลย งานของเจ้าสำคัญที่สุด เราไว้พบกันวันหลังก็ได้ ชายวัยกลางคนจ้องไปยังผู้เป็นพี่ก่อนเอ่ยถาม ปีนี้ไท่จูอายุสิบห้าปีแล้วใช่ไหม ไอ้ตัวเล็กนี่จะสิบหกในปีนี้แล้ว นั่นสิ สิบปีผ่านไปไวเหมือนโกหก เขาพูดพร้อมมองไปยังบุตรชาย ผู้เป็นอาสี่หยุดคิดและพูดด้วยเสียงจริงจังว่า พี่สอง พี่สะใภ้ มีอย่างหนึ่งที่ข้าอยากปรึกษากับพวกท่าน เหิงยั่วกำลังเปิดรับนักเรียนใหม่ ตระกูลเราสามารถเสนอชื่อได้สามคน และข้าได้สิทธิ์ให้เลือกหนึ่งคนจากในนั้น บิดาของไทจูนิ่งอึ้ง มองไปยังผู้เป็นน้อง ราวกับไม่เชื่อสายตา โรงเรียนเหิงยั่ว แต่นั่นเป็นโรงเรียนสำหรับเซียนไม่ใช่เหรอ ชายวัยกลางคนยิ้มและกล่าวว่า พี่สอง ถึงแม้นั่นจะเป็นโรงเรียนสำหรับเซียน แต่ตระกูลเราก็มีชื่อเสียงเหมือนกันนะ ลูกชายของข้าไม่ชอบอ่านหนังสือ แต่มีฝีมือดาบดี ข้าหวังว่าพวกเซียนจะยอมรับเขา มันเป็นโอกาสที่ดี แต่ข้าเห็นไทจูมาแต่เด็ก เขามีความฉลาด ชอบเรียนรู้ บางทีเขาอาจจะเหมาะสมสำหรับสิทธิสอบเข้าโรงเรียนนั้นมากกว่า หญิงวัยกลางคนเพียงหนึ่งเดียวรู้สึกดีใจจนพูดไม่ออก ชายชายวัยกลางคนเอามือลูบหัวไทจู พร้อมพูดว่า พี่สองน้องสะใภ้ เดี๋ยวข้าจะจัดการเรื่องนี้เอง ให้ไทจูได้มีโอกาสเลือกอนาคตที่ดีของเขา ไทจูรู้สึกสับสน พยายามทำความเข้าใจเรื่องที่อาและมารดาของเขาได้พูดคุยกัน เซียน อะไรคือเซียน น้ำเสียงแผ่วเบาของไทจูราวกับรำพึงอยู่กับตนเอง ชายวัยกลางคนจ้องมองไปยังเด็กหนุ่มอย่างเคร่งเครียด ไทจู เซียนคือคนที่สามารถบินได้ เป็นสิ่งที่พวกเราไม่สามารถเทียบได้เลย เมื่อเด็กหนุ่มได้ฟังดังนั้น ก็เกิดความรู้สึกสนใจอย่างอยากเป็นเซียน บิดาและมารดาของเขาได้โค้งขอบคุณชายวัยกลางคนอย่างสำนึกบุญคุณ แต่เขากลับดึงทั้งสองขึ้นอย่างรวดเร็วก่อนกล่าวว่า พี่สองไม่ต้องทำขนาดนี้หรอกครับ มารดาของท่านได้ดูแลข้ามาแต่เด็ก ถ้าไม่มีท่าน ข้าคงไม่ได้อยู่มาทุกวันนี้ และไทจูก็เป็นหลานของข้าเช่นกัน เมื่อได้ยินเช่นนั้น ผู้เป็นพี่ก็ทำได้เพียงร้องไห้อย่างตื้นตันก่อนจะพยักหน้า แล้วกล่าวว่า หวังหลิน ลูกต้องจำไว้ ให้ขึ้นใจว่าอาสีดีต่อครอบครัวเรามากแค่ไหน หาไม่แล้ว บิดาจะไม่นับเจ้าว่าเป็นบุตร ไท่จูรู้สึกตกใจ ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่เข้าใจถึงคำว่าเซียนมากนัก แต่การที่เห็นพ่อของเขาให้ความสำคัญกับมันมากถึงขนาดนี้ เขาจึงคุกเข่าให้อาสี่แล้วคำนับซ้ำแล้วซ้ำเล่า ชายวัยกลางคนดึงไท่จูขึ้นแล้วกล่าวว่า เด็กน้อย เหลือเวลาไม่มากนัก สำหรับการเตรียมตัวข้าจะมารับตอนสิ้นเดือน เย็นวันนั้นไท่จูนอนหลับแต่หัวค่ำ หูของเขาได้ยินเสียงของบิดาและอาของเขา จากสวน บิดาของเขามีความสุขมาก ทั้งๆที่ปกติบิดาของเขาไม่ค่อยดื่มเหล้า แต่วันนี้กลับชวนอาสี่ดื่มด้วยกัน เซียน จริงๆแล้วเซียนคืออะไรกัน ไท่จูตื่นเต้นมาก นี่คงเป็นโอกาสที่เขาจะได้ทำตามความฝันในวัยเยาว์ โอกาสที่จะได้ออกไปสู่โลกกว้าง เช้าวันต่อมา อาสีได้จากไปแล้ว บิดามารดาของเขาได้พาเขาเข้าไปยังหมู่บ้าน ระหว่างทางเด็กหนุ่มได้สังเกตว่าบิดาของเขาดูหนุ่มขึ้น ดวงตาวาวแวบเต็มไปด้วยความสดใส เขามีความหวังยิ่งกว่าตอนที่จะให้ไท่จูสอบรับราชการเสียอีก ในหมู่บ้านนั้นไม่มีความลับ กระทั่งลูกสุนัขเกิด ทุกคนในหมู่บ้านยังรู้ ดังนั้นในไม่ช้าทุกคนก็ได้ทราบเรื่องของไท่จู สายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความอิจฉา หวังเจียมีลูกฉลาด ตระกูลของเขาได้เสนอชื่อให้เขาให้เข้าเรียนที่เหิงยั่ว ข้าเห็นไท่จูมาแต่เด็ก เขาเป็นคนฉลาดมาก เขาน่าจะได้เป็นนักเรียนที่เหิงยั่วที่พวกเราหวังเอาไว้มากเลย ไท่จูมีความสามารถมาก แม้เขาโตขึ้น เขาคงไม่ลืมพวกเราหรอกนะ คำพูดต่างๆมากมายลอยเข้าหูของเด็กหนุ่ม ข่าวเรื่องไท่จูได้เข้าสอบเพื่อเข้าไปโรงเรียนเหิงยั่ว กลายเป็นข่าวที่พูดกันไปทั่ว และทุกๆครั้งที่มารดาและบิดาของเขาได้ยิน พวกเขาก็จะหัวเราะอย่างดีใจ ขณะที่ไท่จูเดินคนเดียวอยู่ที่หมู่บ้าน ชาวบ้านทุกคนล้วนเชิญเขาเข้าบ้าน ไท่จูได้กลายเป็นแบบอย่างให้เด็กๆในหมู่บ้านแห่งนี้ ครึ่งเดือนผ่านไปไวเหมือนโกหก ข่าวของไท่จูดังไปถึงหมู่บ้านอื่น แม้อยู่ห่างไกลถึงแปดไมล์ ชาวบ้านต่างมาดูไท่จู และร่วมแสดงความยินดี ทุกคนที่มาได้ซื้อของขวัญมาให้ซึ่งบิดาและมารดาของไท่จู ไม่มีทางเลือกจึงต้องรับมา เมื่อทุกคนกลับไปแล้ว บิดาไท่จูจึงจัดเตรียมของสำหรับตอบแทน เมื่อไท่จูได้เป็นเซียน เขาจะได้ไม่ต้องกังวลที่จะตอบแทนชาวบ้าน ในเวลานี้ผู้ดีของตระกูลหวังได้รู้ว่าเล่าซีได้ให้โควต้าของเขาแก่เล่าชู แทนที่จะให้ลูกของตัวเองและร่วมแสดงความยินดีคนแล้วคนเล่า พ่อของไท่จูรู้สึกได้รับความสำคัญ เพราะหลายปีมานี้พวกเขามักจะดูถูกพ่อของไท่จู พ่อและแม่ของไท่จูได้พูดคุยกับแขกคนแล้วคนเล่า พวกเขารู้สึกว่าได้ขจัดความทุกข์ในใจที่มีหลายปี นอกจากนี้พวกเขายังได้ขอให้ครูประจำหมู่บ้านช่วยเขียนจดหมายเชิญชวนไปให้คนรู้จัก ครูไม่ได้เรียกร้องทรัพย์สินอะไรเลย สิ่งที่เขาต้องการคือให้ไท่จูได้บอกคนอื่นๆว่าเขาเป็นผู้สอนไท่จูมา แน่นอนว่าไท่จูปฏิเสธไม่ได้ เพราะมันเป็นความจริง หลังจากคำเชิญชวน ตระกูลหวังได้เข้ามาเฉลิมฉลองจำนวนมาก ทำให้พ่อไท่จูต้องจัดโต๊ะกว่าร้อยตัวเพื่อทำการต้อนรับ ทุกคนมาเพื่อชมเชย ไท่จูให้ฟังอย่างไม่หยุดหย่อน บิดาของเขาก็ได้ให้ภรรยาและไท่จูคอยต้อนรับแขกและคอยแนะนำ ท่านนี้คือปู่สามของลูก ตอนข้าออกจากครอบครัว ปู่สามคอยช่วยเหลือเรามากเลย ไท่จูลูกอย่าลืมที่ตอบแทนบุญคุณท่านล่ะ ผู้เป็นบิดากล่าวกับหวังหลินขณะที่เข้าไปประคองชายสูงอายุคนหนึ่ง ชายแก่มองไปที่ไท่จูแล้วกล่าวว่า อ่า เหลาอี้ เวลาผ่านไปนานแล้วสินะ ลูกของเจ้าก็โตขึ้นมาก เด็กคนนี้คงยอดเยี่ยมมากแน่นอน หากเทียบกับเจ้า พ่อของไท่จูหน้าแดงก่อนยิ้มและกล่าวว่า ปู่สาม ไท่จูฉลาดมาแต่เด็ก แล้วแต่ได้โปรดอย่าเทียบเขากับข้าเลย เชิญทางนี้ครับ มารดาของไท่จูได้มารับช่วง คอยประคองชายแก่เดินต่อไป หลังจากชายแก่ได้ไปแล้ว ผู้เป็นบิดาจึงได้กล่าวด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ ตาแก่นั่นไม่ชอบข้าและเป็นคนไล่ข้าออกจากบ้านมาเอง แถมยังเอาความสำเร็จของเจ้ามาเสียดสีพ่อ ไท่จูพยักหน้าอย่างเข้าใจก่อนถามว่า อาสี่จะมาวันนี้ไหมครับ บิดาของไท่จูส่ายหัวและกล่าวว่า อาสี่ได้ทิ้งจดหมายเอาไว้บอกว่าจะไม่กลับมาจนกว่าจะถึงสิ้นเดือนจริงๆ ในเวลานั้นมีรถม้าอีกคันแล่นเข้ามา หลังจากหยุดลง ชายแก่อายุราวๆห้าสิบปีได้เดินออกมา มองไปที่บิดาของไท่จู พร้อมถอดหายใจและกล่าวว่า เหลาอี่ ยินดีต้อนรับนะ ผู้เป็นบิดาแสดงสีหน้าสับสนก่อนกล่าวขึ้น พี่ ชายแก่มองไปยังไท่จูก่อนแยบยิ้ม เหลาอี่ นี่ลูกของเจ้าใช่ไหม มันจะสอบผ่านเหรอ คิ้วของบิดาไท่จูขมวดเข้าด้วยกัน ถึงแม้ว่าไท่จูไม่ได้แข็งแรงกว่าใครๆ แต่เขาก็ฉลาดแต่เด็ก มันเป็นโชคชะตาที่ทำให้เขาถูกเลือกให้มาสอบ ก็ไม่แน่ โรงเรียนเซียนมีการคัดเลือกลูกศิษย์เข้มงวดยิ่งนัก ข้ามองแล้วเด็กอ่อนนี้ไม่มีปัญญาหรอก เสียงหยาบกระด้างดังมากจากเด็กชายอายุราวๆ สิบหก สิบเจ็ด ปี ซึ่งเพิ่งก้าวลงจากรถม้า ใบหน้าของเขาหล่อเหลา แต่ในดวงตากลับเต็มไปด้วยความดูถูกอย่างชัดเจน ผู้เป็นบิดาและหวังหลินมองไปที่เขาโดยไม่พูดอะไร ชายแก่หน้าเปลี่ยนสีพร้อมกล่าวว่า หวงโจว กล้าดีอย่างไงถึงมาหยาบคายอย่างนี้ นี่คืออาและลูกพี่ลูกน้องของแกนะ หวังหลิน มาทักทายกันหน่อยสิ หลังจากพูดเสร็จ เขาได้หันไปพูดกับพ่อไท่จู ลูกของข้าปากไม่ค่อยดี หวังว่าเหลาอี คงไม่ถือโทษ แต่ว่าชายแก่ชะงักก่อนเปลี่ยนเรื่องกลางคัน เหลาอี การที่เข้ามาฝึกฝนเป็นเซียนไม่ใช่เรื่องธรรมดา เจ้าต้องเชื่อมั่นในโชคชะตา เหตุที่โรงเรียนเหิงยั่วให้เด็กจากตระกูลเราเข้าเรียน เพราะพวกเขาเห็นพรสวรรค์ในลูกของข้าหรอกนะ บิดาของไท่จูถอนหายใจ ถ้าลูกชายของท่านทำได้ ลูกของข้าก็ทำได้ โดยไม่สนใจคำเตือนของชายแก่ หวงโจกล่าวว่า ท่านคือท่านอาใช่ไหม ข้าแนะนำให้ท่านอย่าหวังสูงเกินไปเลย การฝึกฝนมันยุ่งยากมาก เป็นหมื่นปีถึงมีคนสำเร็จสักคน ไอ้เด็กโง่นี่กล้าดีอย่างไงมาเทียบกับข้า ผู้ถูกโรงเรียนเลือกให้เป็นศิษย์ ชายแก่มีใบหน้าที่เต็มไปด้วยความภูมิใจ แต่ก็ทำเป็นห้ามปรามลูกของตนเอง ก่อนจะจับมือกับบิดาของไท่จูและเดินเข้าไปในงาน ไท่จูไม่ต้องกดดันตัวเองมากนัก ถ้าเป็นเซียนไม่ได้ ก็มาสอบเข้าข้าราชการในปีหน้า บิดาของไท่จูสะกดความโกรธ แล้วกล่าวออกมาพร้อมจับบ่าของบุตรตัวเอง ไม่ต้องเป็นกังวลท่านพ่อ ข้าจะเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกเลือก หวังหลินกระซิบเสียงแผ่ว ผู้เป็นบิดาตบไหล่ของหวังหลินหนักๆ พร้อมจ้องมองด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง พวกเขาได้พบกับญาติอีกมากมายหลายคน ในที่สุดผู้เป็นบิดาของไท่จูก็เดินเข้าไปในงาน ครอบครัวที่รักของข้า ขอบคุณที่มาถึงหมู่บ้านนี้ ข้าขอไม่พูดมาก แต่วันนี้ลูกข้าได้รับเลือกให้เข้าสอบ ที่เหิงยั่ว มันเป็นวันที่ข้าตื่นเต้นมากที่สุด ข้าไม่มีอะไรจะพูดนอกจากขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมฉลอง พูดจบ พ่อของไท่จูก็ดื่มเหล้าองุ่นจนหมดแก้ว เหลาอี ลูกของเจ้าฉลาดมาแต่เกิด แล้วไม่แปลกที่จะถูกเลือกเหมือนหวงโจว พี่สอง ไท่จูทำเจ้าสมหวังแล้วสินะ ต่อไปเจ้าคงมีความสุขไม่น้อย คำชื่นชมดังมาจากทั่วทุกสารทิศ แต่ก็ยังมีบางส่วนที่แม้จะแสดงความยินดีชื่นชม แต่จริงๆแล้วกลับเต็มไปด้วยความดูแคลน เช่นบิดาของหวงโจว เขามองไปยังบุตรชายของตน สลับกับไท่จูก่อนจะสำนึกขึ้นในใจว่า หากเหล่าเซียนยังไม่ได้ตาบอด ไท่จูไม่มีทางเป็นผู้ถูกเลือกอย่างแน่นอน พ่อของไท่จูได้พาหวังหลินไปแนะนำที่โต๊ะต่างๆ ในวันนั้นเอง พ่อของไท่จูดื่มเหล้าองุ่นไปมาก เขาไม่เคยมีความสุขอย่างนี้เลย หลังจากญาติๆได้จากไปแล้ว หวงโจวได้พูดข้างหูไท่จูว่า ไอ้โง่ อย่างแกสอบไม่ผ่านหรอก แกไม่เหมาะสมกับการเข้าเรียน สิ้นคำเด็กหนุ่มก็จากไปด้วยรอยยิ้ม ดูถูกพร้อมกับพ่อของเขา ไท่จูเอนหลังลงบนเตียง เด็กหนุ่มคิดอย่างคาดหวัง ข้าต้องได้เข้าเรียน ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม หลายเดือนผ่านไป อาสี่ของไท่จูก็ได้เดินทางมาถึง บิดาของไท่จูรีบไปต้อนรับ แต่กลับพบว่าผู้เป็นน้องเต็มไปด้วยอารมณ์เร่งร้อน พี่ชาย พี่สะใภ้ ข้าอยู่นานไม่ได้ ต้องไปพร้อมไท่จูตอนเช้าพรุ่งนี้เลย ใกล้ถึงเวลาที่โรงเรียนเหิงยั่วจะรับสมัครนักเรียนแล้ว พ่อของไท่จูแสดงใบหน้าเสียใจพร้อมกล่าวว่า ไท่จูไปกับลุงนะ ถ้าไม่ได้เรียนก็ไม่เป็นไรกลับมาที่บ้านได้ จากนั้นแม่ของไท่จูก็ได้กล่าวว่า เชื่อฟังอาสีนะลูก อย่าสร้างปัญหา อดทนให้มากเข้าไว้ แม่จะเตรียมชุดใหม่และอาหารโปรดของลูกไว้ให้ คิดถึงลูกนะ หากสอบไม่ติดก็กลับมาหาแม่ได้ สิ้นคำพูด ผู้เป็นมารดาก็ร้องไห้ ตั้งแต่เกิดไท่จูไม่เคยออกจากหมู่บ้านเลย นี่เป็นครั้งแรกของเขา อาสีพูดอย่างสะเทือนใจว่า ไท่จู พ่อแม่ของเจ้าหวังเอาไว้มาก พี่ชายพี่สะใภ้ อีกไม่กี่วันจะต้องมีการเฉลิมฉลองใหญ่เป็นแน่ วันนี้อย่าเพิ่งไปที่ใด แล้วพรุ่งนี้ข้าจะพาท่านไปยังที่ที่ประกาศผล ผู้เป็นอาหนุนหลังไท่จูขึ้นไปยังรถม้า เดินไปกระซิบกับม้าก่อนที่รถม้านั้นจะเคลื่อนออกไป ผู้เป็นมารดามองตามรถม้าที่ค่อยๆ เลื่อนหายไปก่อนกล่าวว่า คุณคะ ไท่จูไม่เคยออกไปไหนไกลเลย หวังว่าลูกคงไม่โดนรังแกนะ มารดาของไท่จูกล่าวพร้อมดวงตาเศร้าใจ เขาโตแล้ว กำลังออกเดินทางเพื่ออนาคตที่สดใส อย่ากังวลไปเลย บิดาของไท่จูสูบยาเข้าไปด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวลใจลึกๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่หนึ่ง ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ